เรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง
ท่านประธานคะดิฉันเรียกร้องให้ปล่อยบุ้งเนติพรปล่อยใบปอณัชนิตและนักต่อสู้ทางการเมืองทุกคนเพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คืนความยุติธรรมให้กับประชาชนและคืนความยุติธรรมให้กับสังคมนี้โดยด่วนที่สุดค่ะ
ภาพจำที่สำคัญ ก็คือภาพ พลเอกประวิตร ชี้ไป ที่ พลเอกประยุทธ์ ผมไม่เกี่ยวคนนี้ ทำรัฐประหารและภาพพลเอกประยุทธ์ชูมือแล้วก็ยิ้ม อย่างภาคภูมิใจผมนี่แหละพระเอกคนเดียวประมาณนั้น ภาพจำอันนี้มันเป็นภาพสุดยอด ที่แสดงให้เห็นถึงผลึกความคิดของนายพลเอก ที่ทำรัฐประหารไทย ของนายพลเอกที่ร่วม ในยุทธการ รุมยิงนกในกรงปีห้าสามและแม้กระทั่งปีห้าสอง ของนายพลเอกที่เป็นผู้บัญชาการทหารบก ในสมัยซึ่งมีนายกรัฐมนตรีผู้หญิงที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วทำรัฐประหาร แล้วทำการเขียนรัฐธรรมนูญปลอมๆจนกระทั่งทำการเลือกตั้ง สร้างกติกาจนตัวเองได้เป็นนายกมาบัดนี้แปดปีกำลังจะครบกำหนด แต่ก็ คง คงจะอยู่อย่างนี้ ภาพจำอันนี้ภาพอันนี้เป็นภาพสุดยอด สุดยอดของสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ แปลว่าอะไร ถ้าคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเปรียบคนเป็นบัว สีเหลาสีชั้นก็โผล่พ้นออกมา หมายถึงทางปัญญา แล้วก็ชั้นล่างสุดนี่ก็ อยู่ใต้โคลนเป็นอาหารเต่าปูปลา แต่ดิฉันไม่อยากจะคิดเป็นบัวด้วยซ้ำน่าจะเป็นได้เป็นเป็นโคลนตมหรืออะไรประมาณนั้น เพราะว่าแม้ทั้งท่านพยายามบอกว่าท่าน มีสมอง แปดหมื่นสี่พัน พูดผิดแล้วไปมาเป็น แปดหมื่นสี่พัน แสนล้านอะไรก็ผิดอีก เนี่ยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสมองอะ ตอนนี้นะโอเคท่านจะมีสมองเท่าไหร่ไม่เป็นไร แต่มันเป็นเรื่องของรูปการจิตสำนึก ในสภาเราพูดถึงเรื่องจริยธรรม อ่ะคนนี้ มีภรรยาแล้ว ก็ยังยกย่องอีกคนหนึ่งขึ้นมา ทำได้ยังไงผิดจริยธรรม แล้วถ้ามาดู ภาพอันนี้ ที่พลเอกประยุทธ์ยกมือขึ้นและยิ้มหวาน ประมาณว่าผมเอง ที่ทำรัฐประหาร ผมคือพระเอก แต่ฉันใช้คำว่าปฏิวัตินะ ซึ่งเป็นการใช้ผิดๆในหมู่สังคมไทยมายาวนานดิฉันพยายามจะพูดเท่าไหร่ถามคนเสื้อแดงนี่เขาพูดเรียกถูกนะ เขาเรียกรัฐประหารออกมาก็คือต่อต้านรัฐประหารไม่มีใครออกพูดว่าออกมาต่อต้านการปฏิวัติ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขารู้ ว่าสิ่งที่ทำนั้นคือการรัฐประหารไม่ใช่การปฏิวัติแต่นายพลเอกทั้งหลายเรียกการปฏิวัติหมด เริ่มตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์ คิดว่าการทำรัฐประหารเนี่ยเป็นเรื่องโก้จึงเลือกใช้คำโก้โก้ คำว่า revolution หรือปฏิวัตินั้นเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบ จากล้าหลังไป เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นระบอบ ใหม่ ก้าวไปข้างหน้าที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติที่ฝรั่งเศสประการปฏิวัติที่ไหนที่ไหนคำว่าปฏิวัติ ต้องทำโดยประชาชน แต่ที่ทหารมายึดอำนาจเนี่ย แล้วใช้ กำลังอาวุธ ในการจ่อ ปิดตา อาจารย์ธิดาก็โดน นะมัดมือ ทุ่มถุงดำ พวกแกนนำกับฝ่ายรัฐบาลทั้งหลาย ต้อนเอาไปเก็บ ส่วนที่อักษาก็ยิงเปรี้ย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 งนะประชาชนก็หนีไปส่วนใหญ่ละ รู้ละนะนี่ยกตัวอย่าง คิดว่ามันเป็นการปฏิวัติเหรอ ไม่ใช่ นี่คือการรัฐประหารและนี่คือการกบฏ ในฝรั่งเศสเวลามีคนถาม กษัตริย์ก็จะถามว่าเป็นการกบฏหรือเปล่าแต่ นั่นไม่ใช่เป็นการปฏิวัติ แต่นี่นะ ถ้าไม่ได้รับการรับรองโดยศาล ถ้าไม่ได้รับการรับรองโดยพระมหากษัตริย์ มันก็คือกบฏ คือกบฏ ชัดๆแต่ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ดังที่ ดิฉันได้ไปพูดที่ ไอ ซี ซี การตายของคนปีห้าสามอาจจะไม่มาก แต่มันตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก มันเหมือนประเทศนี้ประชาชนนี้เนี่ยถูกคนมีอาวุธฉุดคร่าข่มขืนกระทำชำเราซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่ไม่รู้มีคนคาดว่าหมดเที่ยวนี้ ถ้ามีการเลือกตั้งเกิดมีแลนด์สไลด์ขึ้นมาจริงๆอาจจะมีการรัฐประหารอีกรอบหนึ่งก็ได้ นี่คือการข่มขืนกระทำชำเราคำถามแล้วมันโก้ตรงไหน มนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ใครๆก็ทำผิดได้ ความผิดอาจจะเล็กน้อยกระทั่งความผิดยิ่งใหญ่ แต่มนุษย์ด้วยกันเนี่ยจริงๆเราสามารถให้อภัยกันได้ ถ้ามีความสำนึกผิด แต่ที่ฉันดูแล้ว นี่แปดปียังเข้าสิบปี ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสำนึกผิด คิดว่าเป็นพระเอกโก้ ชูมือขึ้นมานะบางคนก็บอกว่าไม่ตลกด้วย เรียกเสียงฮา เสียงฮาหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าคนเห็นด้วย คนเห็นด้วยที่ ที่มีพระเอกชูมือบอก ผมนี่แหละคนทำรัฐประหารผมนี่แหละคือพระเอก ดิฉันคิดว่ามันยิ่งกว่า บัวเหล่าสุดท้าย ดังนั้นหมายความว่า มันเกินจะเยียวยา มันเกินกว่าจะให้อภัย เพราะอะไร เพราะว่าความคิดของตัวเองนั้นเนี่ย ยังเป็นความคิด ที่เหมือนเดิมเอาว่าตั้งแต่ปี สี่เก้าห้าศูนย์ มาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังคิดเหมือนเดิมคือผมคือพระเอก ผมคือผู้กู้ชาติ ก็ทะเลาะกันนี่แตกแยกกันนี่ ผมจึงต้องกระโดดเข้ามา ไอ้ความสำนึกแบบนี้เนี่ยมันยากเกินที่จะเยียวยา แล้วก็มันไม่ได้มีคนเดียว มันมีเครือข่ายมีลูกขุนพลอยพยัคฆ์ มีคนที่ได้ประโยชน์ คือคนจำนวนหนึ่งคนชั้นนำ เสียประโยชน์จากการมีระบอบประชาธิปไตย แต่ว่า ได้ประโยชน์จากการทำรัฐประหาร การทำรัฐประหาร มันจึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ดูพวกที่เป็นวุฒิสมาชิกสิ บางคนเป็นตั้งแต่รัฐประหารรอบที่แล้ว แล้วก็มาเป็นสนชแล้วก็เป็นวุฒิสมาชิกแล้วก็เป็นสนชแล้วก็มาเป็นวุฒิสมาชิกอีก ได้เงินเดือนตั้งไม่รู้เป็นสิบสิบล้าน นี่เอาเฉพาะตัวละคร ที่ลงมาเล่นด้วยแต่คนที่อยู่เบื้องหลังฉาก ที่ได้ประโยชน์จากการทำรัฐประหารและเสียประโยชน์จากระบอบ ประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้ง เราไม่ได้พูดถึงการปฏิวัตินะนี่แค่ก็คือ ระบอบประชาธิปไตยที่ติดป้ายเอาไว้ กระทั่งการปฏิรูปก็เกิดขึ้นไม่ได้ ก็คืออำนาจยังอยู่ในมือของชนชั้นนำจารีตนิยม และไม่อาย เพราะนั้นภาพจำอันนี้ มันจะต้องจำไปชั่วลูกชั่วหลาน ให้มันเป็นประวัติศาสตร์ ของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำประหารครั้งแล้วครั้งเล่า ยังสามารถชูมือในเวทีรัฐสภาที่ถ่ายทอดสดทั่วประเทศได้ อย่างภาคภูมิใจ ว่าประมาณว่ากูนี่แหละ คนทำรัฐประหาร ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ในขณะที่พลเอกประวิตร ก็กล้าพอที่จะชี้บอกไป เพราะรู้กันอยู่ นี่ไม่ใช่ว่า พลเอกประวิตรพูดอย่างโจมตีนะ ไม่ใช่ แต่กำลังจะบอกว่าพระเอกตัวจริงก็คือพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เขา นะเพราะนั้นนี่เป็นภาพจำที่ จะเป็นประวัติศาสตร์ แสดงให้เห็นว่านายพลกองทัพไทย ในทัศนะดิฉันเนี่ย มีความเข้าใจว่าตัวเองเป็นพระเอก ผู้แสนดี ในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่คนที่ ฉุดคร่าข่มขืนกระทำชำเรา ประเทศ เขาคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วจะช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้หรอก ถ้าถึงขนาดนี้แล้วแปลว่าเกินเยียวยา ส่วนภาพจำ ในด้านของฝั่งฝ่ายค้าน ภาพของสสพรรคก้าวไกล คุณเบญจา ที่ ออกมาพูด ให้ เยาวชนที่ถูกจับกุมคุมขัง แล้วไม่ได้รับการประกันตัวไม่ได้รับการปล่อยตัว ถูกกระทำอย่างที่ ไม่ควรจะเป็น ขัดกับ ไอ ซี ซี พี อาร์ ขัดกับทุกสิ่งทุกอย่าง ขัดกับหลักการสิทธิมนุษยชนแล้วขัดกับหลักนิติรัฐนิติธรรม มันได้ประกาศ ให้เห็นว่า นอกจากกองทัพไทยที่ไม่ยี่หระแล้ว ในกระบวนการยุติธรรม ของประเทศไทยตั้งแต่ต้นน้ำมาเป็นลำดับเนี่ย ก็ไม่ได้ยี่หระ ว่าเรากำลังอยู่ในเวทีโลก ถือว่าขอให้มีอำนาจสักอย่างใครๆ ก็ต้องยอมรับทั้งทั้งสิ้น อันนี้ก็เป็นภาพจำที่ น้องๆที่อยู่ในเรือนจำ ได้ปรากฏหน้าตา อยู่ในเวทีรัฐสภาด้วย นี่เป็นภาพจำที่มัน ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง มันแสดงให้เห็นถึงจุดยืน คนละอย่าง นะภาพจำของอำนาจนิยมจารีตนิยมที่กระทำต่อเยาวชนที่กำลังมีอนาคต กับภาพจำของนายพลกองทัพไทย ที่บอกว่าข้านี่แหละคนทำรัฐประหาร มันเป็นภาพที่ มันจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ทั้งคู่